สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับวันนี้ผมจะพามาชม Z800 นะฮะคันนี้ค่อนข้างที่จะแต่งเต็มมากเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับคันนี้รถลูกค้าได้มาติดตั้ง ของทีเด็ดไปนะครับ สายงัดคงรู้กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจติดต่อได้ที่ร้าน MT Speed Shop เลยนะครับ โอเคผมมาไล่รายละเอียดของแต่งกันเลยนะครับคันนี้ คือ Kawasaki Z800 สีขาวนะครับขาวมุกนะครับ รายละเอียดของแต่งก็จะเป็น โช้ค นะครับโช้คแต่ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ sub tank นี่มันเป็นงาน แบบว่ามันเป็นงานสร้างขึ้นนะครับไม่ใช่กระบอกที่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มเบรกหน้าของนิชชินวงล้อ สีทองนะครับโช้คหน้าสีทองนะฮะ แล้วก็ทางเจ้าของรถนะครับนี่ครับของซูเปอร์มอนนะ ได้ปีกติดปีกวิงเลตไปแล้วก็ซีลหน้าแต่งของ K2 นะฮะ แล้วก็จะมีการล้มครอบแข้งนะครับท่อเรโวนะครับ ก็จะเป็นพวก Spoon นะครับปรับตั้ง นะครับ Kawasaki Z800 ในปี 2022 ยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับสำหรับตัวผมนะครับก็รถนะครับ ค่อนข้างที่จะสดอยู่นะครับใครที่ชอบรถสายดิบๆนะครับ ก็จัดกันไปได้เลยนะฮะดูนะฮะสภาพรถ มันมีข้อดีและข้อเสียนะ Z800 นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสียคือหนึ่งอันดับแรกอะ ABS ไม่มีนะเนี่ย ไม่มี ABS นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็2คือสูงนะครับ สูงแล้วก็น้ำหนักที่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดใจได้ก็ขับได้นะฮะ ก็จะเป็นชุดครอบนะครับแล้วก็จะเป็นกันสะบัด นะครับของ น่าจะเป็น Racing Boy นะฮะ แล้วก็แฮนด์แต่งของอะไร ไม่แน่ใจนะฮะนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะเท่นะ Z800 นี่เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับเพื่อนๆดูท้ายโคตรโฉบเฉี่ยวเลยเห็นไหม นี่ฮะ นี่ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คแบบที่มีเขาเรียกว่ากระบอกแก๊ส sub tank นะครับ สามารถปรับได้ไหมก็น่าจะจับได้นะครับ ก็จะเป็นทางเจ้าของรถได้จัดงานคาร์บอนเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บังโคลนหน้าบังโคลนท้ายนะฮะที่เป็นคาร์บอน โซ่หมุดทองนะครับ Spoon ของคาวานะ แล้วก็ที่ทีเด็ดนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวมีการทดสอบให้ดูนะฮะว่า นี่ครับได้ติดตั้ง Quick Shifter ของN นะครับ Quick Shifter ตรงรุ่นนะครับ ทางเรานะครับได้มีปลั๊กมาให้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ติดตั้งปลั๊กมาอย่างดีนะครับ เป็นการเก็บงานมีกล่องให้ด้วยกล่องควบคุมนะครับ อยู่ใต้เบาะนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ ก็เข้ามาชมมาติดตั้งมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ เราว่าแต่มา พูดคุยกันก่อนนะครับ ว่าอยากได้อะไรนะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะขอจบคลิปนี้นะสวัสดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.